อ่ะกลับมา ดูกันต่อครับเกมที่สองครับ หลังจากที่เกมแรกครับเป็นทางด้านของไฟดับชาบูหมูกระทะครับที่ อาศัยความได้เปรียบครับจากการ snowball ฮะ ออกนำไปก่อนครับ คือ draft ที่เลือกมาเป็น Wombo Combo เอ โอ อี เนี่ยมันดีนะ แต่ถ้าปิด damage ไม่ได้ครับ ทางด้าน ApexPredator ก็จะ ไม่ใช่สิ ต้องบอกว่า ถ้าเราปิด damage ไม่ทันใน เอ แอล อี ซี ซี ที่สร้างครับ ผลลัพธ์ก็คือว่าเราจ่ายของไปหมดแล้วอะแต่ไม่ได้อะไรกลับมามันก็เจ๊งนั่นแหละครับ อันที่สองครับผม รอบนี้มีการ defense แม่น้ำกันปกตินะครับ ไม่มีการ invade อย่างใดเหมือนเกมแรกฮะ ต้องมาดูกันว่าทางด้าน ApexPredator จะสามารถ comeback กลับมา ในเกมนี้ได้หรือไม่ และไปจบที่เกมที่สามครับ เพราะว่านี่เป็นการแข่งขันในรอบ Quarter Final ซึ่งแข่งขันในระบบ Best of Three นั่นเอง มาดูนะฮะ ทางด้าน ApexPredator ผมเลนบนนะเป็นทางด้าน Renekton ที่เล่นโดยคุณ It is in the back ครับ เลนกลางเป็น Sylas เล่นโดยเออ เล่นเป็นทางด้าน Sylas เล่นโดยคุณปิยพลครับ jungle เป็นแฮมม็อกครับที่เล่นเฮคาริมนะ คู่ล่างอย่าง Why Always Me กับทางด้าน Melody ครับเล่นเป็น Ashe และคาม่า ทางด้านของไฟดับชาบูหมูกระทะผมเลนล่างฮะคู่โป๊กจากด้านของจาซูซัฟเฟอร์กับแตงโมครับเล่นเป็นจันน่านะกับจิน jungle เป็นทางด้านเซจูนี่เล่นโดยเฟียสครับเลนกลางเป็นโซอี้ฮะโดย เค เอ็ม เอส เอส อีฟลินครับ และเล่นบนฮะ อะโวคาโดครับผมเล่นเป็นทางด้านของไบรเวนฮะ ใช่ไหมอะโวคาโดป่ะผม ภาษาไทยนะผมจำชื่อไม่ค่อยได้นะขออภัย comp ของทางด้าน ApexPredator ครับรอบนี้มาเป็น comp ปะทะนะฮะ สังเกตจากการที่หยิบแอชมากับคาม่าครับซึ่งก็เราจะได้เห็นในเกมที่แล้วว่าการใช้สองตัวนี้กดดันค่อนข้างจะ แข็งแกร่งและดูเดือดมากครับ จากการพลังงานพลังในการ poke นะ แล้วก็ ความสามารถในการเปิด fight เข้า fight อย่างทางด้านของแอปคอนกับแอปดักของไซรัสครับ รวมถึงการ hijack เอา ultimate สำคัญสำคัญของทีมตรงข้ามมาเป็นของเรานะฮะ รวมถึงเฮคาริมเอยที่มี skill อย่าง Devastating Charge ที่เข้าไปเตะใครก็ได้ออกมาหนึ่งตัว หรือว่าจะเป็น Onslaught of Shadow ครับ ที่พุ่งทะลวงเข้าไปถึงแนวหลังแล้ว fear ด้วย แล้วก็เรกตันครับที่เปิดเดอะเมียสเข้าไปค้ำ fight หรือไล่บรูซแนวหลังของศัตรูได้เป็นอย่างดีครับ แต่ว่าทางด้านของไฟดับชาบูหมูกระดาครับผมคือคู่ล่างฮะที่เรียกว่าเป็นจินจันน่าจริงๆก็ไม่ได้แย่นะครับแต่ว่า ตอนยืนเลนอาจจะลำบากนิดหน่อยครับสำหรับทางด้านจินจันน่านะ เพราะว่าจะโดนนวดโดน poke เข้าเลนแต่ว่าความสามารถในการ counter initiate จากทางด้านมอนซูนเอยหรือ Howling Gale ของจันน่าเรียกว่าประคอง fight ได้เป็นอย่างดีครับ รวมถึงมีความสามารถในการเปิด fight จากทางด้าน Glacial Prison ของทางด้านเซโจนี่นะ แล้วก็ Sleepy Trouble Bubble เอยของโซอี้แล้วเล่นบนครับ solo kill ไปแล้วฮะ ตัดมาไม่ทันครับ เป็นทางด้านของไรเว่นนะ solo kill ทางด้านเรกตันไปครับ ตัว early ทั้งสองคนเลยนะฮะ แล้วเอามาเป็น Conqueror ด้วย เรียกว่า มีสิทธิ์ที่จะ snowball ได้นะ ถ้าเกิดต้นเกมคือได้ kill เรื่อยๆ เยอะๆนะครับ นี้เรกตันต้อง teleport ลงมาเลยเพราะว่า ถ้าลงมาช้าน่าจะโดน freeze lane นะนี่เลยต้องพยายามมารีบดันเข้า turret นะ เพื่อให้ wave โดน reset เฮคริมก็เคลียร์ full clear เลนบนเสร็จแล้วก็กลับมา full clear เลนล่างก่อน bot side ครับ ก่อนจะกลับบ้านไปเติมของนะ ส่วนทางด้านของซิจูนี่ก็เช่นกันนะผม half clear ที่ blue buff ครับ แล้วก็ full clear ที่ red buff นะ น่าจะไม่มีอะไรฮะยังยังไม่น่าจะเข้าทำอะไรมาก เรเวนของทางด้านโอคาโดก็กลับไปออกมาเป็น pickaxe แล้วก็ teleport ลงมาในเข้าเลนให้กัน แต่ลงมาจังหวะนี้ครับ ขึ้นมาเวลห้า E เข้าไปแล้วก็ต้องไล่เรกตันออกไปครับ แล้วเรกตันที่เสีย Slice and Dice ออกไปแล้วครับ ยังไงต่อเฟียสรอเข้ามา gank มี passive มาโดนไปสอง stack แล้ว teleport เติมมาจากด้านไซรัสแต่ลงมาจังหวะนี้ช้าไปแล้ว และลงมาต้องถอยกลับด้วยครับ เพราะว่าถ้าอยู่ต่ออาจจะโดนฆ่าได้ครับ และกลายเป็นว่าเรกตันฮะ die back กลับไปครับ จากที่กลับไปออกมาเป็น Long Sword เอ้ยไม่ใช่ดิ Doran Blade อีกหนึ่งชิ้นครับทำให้ต้องเบรกฮะแล้วออกมาเป็นทางด้านของ Cloth Armor แทน น่าจะรีบขึ้นเป็นอ่า Steel Cap แหละ เพื่อเอามาลด damage จาก auto attack นะไม่งั้นน่าเจ็บแล้วดูเหมือนจะ swap lane เลยฮะ ทางด้านของเฮคาริมครับ ก็ตัดสินใจ call เข้ามังกรเลยนะ เพราะว่าเห็นทางด้านเซจูนี่เข้าเลนบนครับ กว่าจะเดินมาเติมน่าจะช้านะ น่าจะ secure object ไปได้อย่างไม่ยากเย็นเท่าไหร่ฮะคือตอนนี้ quest ของ Apex ครับ คือการประคองให้แอชกับคาม่าสามารถเก็บมาหมัดฟาร์มได้แต่ตรงนี้ไรเว่นที่เลเวลหกมาก่อนกดแฟดเข้าไปแล้ว combo บึ้บบ้าบครับ ตัวหายเลยฮะไซลาสอัพ เอาฮะ ระเบิดพลังของไลเว่นครับ คือเมื่อกี้กำลังจะพูดว่าต้องทำ quest ก็คือ ประคองให้แอชมีของตรงนี้ฮะ เปิดขึ้นมาแล้วอีฟลินครับ พี เอ เอส อีฟลิน ตามมาเติมจังหวะ และทำให้วาลซีต้องจ่ายแผนไปเพราะว่าโดน root ขา มีฮิลเด้งดึงมาอีฟลินพยายามจ่าย damage อยู่ แต่ว่า เสีย spell กันทั่วหน้าครับ และขัดขวางไม่ให้กลับครับจากฮาวลิงเกลฮะ โอ้เรียกว่า เข้าไปลึกเกินไปครับ จังหวะเติมได้สวยนะ คือทางเนตันอ่ะ ตัว early ตัวเดียวของเขาคือต้องรออ่ะ เพราะว่าเฮคาริมเองก็ต้องหาช่องทางการ snowball ให้ได้ จากการมา gank นี่แหละ ส่วนคู่ล่างก็ ฟาร์มครับ ฟาร์มอย่างเดียวเลย เพราะว่า spike ของแอชจะมาหลังจาก เลเวล ผมว่าได้ให้เลเวลสิบอะ เลเวลแปดเลเวลเก้าก็ยังไม่แข็งแกร่งมากเมื่อเทียบกับปริมาณ item นะ แต่ช่วงเลเวลสิบ สิบเอ็ดนี่ เขาจะ เริ่มเฉิดฉายนะครับ ซึ่งแตกต่างกับจินที่ rune Fleet Footwork นะ ซึ่ง ช่วงต้นเกมก็คือจะค่อนข้างได้เปรียบในความสามารถจาก mobility ของเขาครับ ไม่ว่าจะเป็นการที่ยิงงัดสี่แล้วได้ move speed หรือว่า Fleet Footwork ติดขึ้นมานะ แล้วออกเอาเดี๋ยวนะ ข้างบนครับเรกตันเข้ามาเจอนี้ต้องกด ดับเบิล เพื่อสู้เลยไม่งั้นจะตายแล้วไรเว่นที่ไม่มี ultimate ยังไงฮะพยายามจะถอยครับ สไลด์และไดส์ตามมาหนึ่งจังหวะกด E ไปอีกครั้งหนึ่งครับ เพื่อยื้อจังหวะชีวิตตัวเองแต่ว่า แฟลชหลบการ stun ได้ครับทำให้ shutdown กลับไปฮะ และไรเว่นขึ้นมาเป็นคอรีวอร์แฮมเมอร์นะครับ กับ pickaxe ลด cooldown แล้วก็ lethality หน่อยนึงนะฮะ ในขณะที่ทางด้าน ไฟดับชาบูหมูกระทะครับผม สิ่งที่ต้องการก็คือทำให้ไรเว่น snowball ได้มากสุดเพื่อที่จะเข้าไปไล่แอชนะเพราะว่า แอชเอาจริงๆเป็นแชมเปี้ยนที่ไม่มี mobility นะครับ ไม่ถูกใจแชมเปี้ยนที่มีความสามารถในการ จ่าย skill เพื่อ gap closer ต่างๆครับ ถึงแม้ว่าจะมีคาม่าเข้ามา buff E ให้ก็ตามแต่ว่า ถ้ามันถึงตัวเร็วเกินไปฮะคือมันเดินไม่ทันแน่นอนนะเพราะว่าไรเว่นมี ทั้ง Broken Wing ครับ แล้วก็มีทั้งเอ่อ skill E ครับ Ki Burst นะ แล้วยิ่งถ้าเขาเขากด Ultimate อย่าง Blade of Exile อะก็จะเพิ่ม range ของ skill ด้วยอีกต่างหาก และนี่ครับ จ่ายโล่ให้เพื่อ tank minion ไม่ให้เข้าป้อมมาเพื่อจะได้จ่าย Dancing Grenade กับ Auto Attack Clear Wave นะ ไม่เสียสักตัวเลยด้วย ตัดมาตรงนี้ฮะ ไซรัสไม่ใช่ดิจินกับจันน่าก็ลงมาเพื่อตัดบอร์ดที่เดียวกันครับ จะได้ไม่โดนดักหลงนะ โอ้และจันน่าและจินครับ กลับไปออกมาเป็น Boot of Swiftness ทั้งคู่เลยนะ เพื่อเอา Move Speed ในการเข้าออก fight ครับ อ่าและแฮมม็อกครับ มาตีคัตเลอร์และเหมือนจะเข้าหลัง turret จังหวะนี้ฮะ จินโดนแอชยิงฟรีอยู่ตรงนี้ครับแฮมม็อกพยายามจะตัด control ward แต่ว่า แตงโมฮะต้องกลับมาช่วยซัฟเฟอร์ก่อนครับไม่งั้นจาซูซัฟเฟอร์น่าจะโดนนวดเจ็บพอสมควรนะ แต่ว่าพอมี info ว่า อุ๊ย และนี่ครับ ultimate Enchanted Crystal Arrow ลอยไปเรื่อยๆ จนถึงตรงนี้ครับ ทะลุผ่านไปครับ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะ เฟียสสามารถใช้ Arctic Assault ออกไปได้แล้วตรงนี้ฮะ เอ้า โอ้และเป็นทางด้านของ เดี๋ยวนะ อ๋อ เป็นทางด้านของ ApexPredator ที่ เก็บ Rift Herald ไปฮะ ตกใจนึกว่า นึกว่าโดน smite กัน ดูผิดดูผิด และ summon Rift Herald ที่เลนบนเลยครับ เพื่อเอา Early สองเพจนะฮะ บัมนี่นะฮะ ได้ไปสองเพจเต็มๆครับ ก็จะ ทำให้การเงินกลับมาได้บ้างนะฮะ ช่วงกลางเกมหลังจากมังกรตัวที่สองนี่แหละ น่าจะสนุกมากขึ้นนะ เพราะว่าทางด้าน ApexPredator ครับ spike แต่ละตัวเริ่มมานะ ไม่ว่าจะเป็นทางด้านของเฮคาริมหรือว่าไซรัสครับ โอ้แต่ว่าตรงนี้จินครับ น่าต้อง recall กลับบ้านนะ เพราะว่าโดนนวดหนักเกินไปครับ คาม่าก็พยายามรีบมาจ่าย skill ให้โดนทางด้าน caster minion เพื่อไม่ให้ caster minion ดัน wave กลับนะ เพราะว่าการตัดสินว่า wave ไหนดันไม่ดันนอกจากจะดูจำนวน minion แล้วก็ต้องดู ทางด้าน caster minion นั่นแหละ ตัวแปร ที่มีผลมากในการดัน wave ครับ ได้ไปได้ไปอีกหนึ่งเพจกับก่อนกลับบ้านนะฮะ จินกลับไปออกเป็น Cloak of Agility มาแล้วคู่กับทางด้าน Noonquiver นะฮะ ส่วนทางด้านของแอชครับ ก็ Cloak of Agility เช่นกันแต่ว่ามี Berserker Greaves แล้วก็ Noonquiver แถมมา มังกรตัวที่สองเกมถูกเปิดครับ เพราะว่าจังหวะ recall เมื่อกี้ฮะ ได้ info ไว้ว่าแอชกับคามากลับบ้านทำให้ น่าจะต้องปล่อยมังกรนี้ไปฮะเฟียสกับทางด้านแตงโมและชาซูซัฟเฟอร์ก็มา
Team has slain the dragon.
เติมมังกรครับ แล้วสุดท้ายเป็นมังกรน้ำไป ได้ไปกันคนละหนึ่งต้องมาดูมังกรที่สามของเกมฮะ มังกรไฟครับ นี่ฮะอุ้ย map ร้อนแรงเลยทีเดียว เป็น Inferno Terrain ครับ กับ Inferno Soul นะ ตรงนี้ผู้ล่างก็พยายามมา gank ครับ แต่ว่าเหมือนทางด้านของเซจูนี่จะผ่านวอร์ดตรงนี้มาฮะ วอร์ดนี้สำคัญนะ ทำให้การมุดวอร์ดมาไอ้การมุด fog มาโดน detect ได้ และปล่อยทางด้าน Hookshot ไปฮะ ชัดเจนครับ คือจริงๆเขารู้ว่ามีการมุดมานะ แต่ไม่รู้ว่ายังอยู่หรือเปล่านะ ก็เลยต้องจ่าย Hookshot ไปเพื่อเปิด ข้างบนดูเหมือนว่าทั้งเรตันและก็ไรเว่นก็ยังคง ทรงๆอยู่นะ แต่ว่าไรเว่นขึ้นมาเป็นทางด้านของโรรัสไฮด้าเอามา Cancel Animation เพื่อรีด damage จากการ Burst ส่วนเรตันนะผมก็ตาม step ฮะ กลับไปออกมาเป็น Plate Steel Cap นะ แล้วก็เหมือนจะเล็งขึ้นไปทางด้านฝ่าครับ เพื่อไป ต่อเป็นทางด้านของ Black Clover นะ เพราะตอนนี้ก็มีใครได้เจมมาแล้วอีกหนึ่งชิ้นครับ ไซรัสเองก็มีทางด้านของ item อย่างอ่า รอ chapter นะ ผมนึกชื่อไม่ออก เฉยนะ แรมเต็มอะเอ็นแชนเตอร์คิโซโลมาจังหวะนี้ครับโอ้ย พลาดไปนิดเดียวฮะ เป็นจังหวะที่พอเขาจำพอดีครับ เกือบฮะ อะไรโดนใจให้พอเขาจำจังหวะนั้นครับ โอ้โห ถ้าไม่กดพอเขาจำจังหวะเมื่อกี้คือลูกถูกข้างหน้าแต่ว่าตรงนี้ฮะ แอมหมอกโดนทางด้านเฟียส กด Permafrost เจ็ตหน้าไปทำให้ต้องจ่ายออนเอ ออนสอบชาโดออกมานะครับ ไม่งั้นจะ โดนเปิดได้นะ
Turret plating will soon fall.
กลายเป็นว่าเฟียสยังไม่ เสีย ultimate อย่าง Glacial Prison ครับ ยังเก็บไปเล่นไฟหน้าได้อยู่ ข้างล่างก็ยังคงทรงฮะ ฟาร์มกันต่อไป แต่ข้างบนครับไรเว่นนะครับ ขึ้นเลเวลสิบเอ็ดแล้วด้วย ปิยพลครับ เดินขึ้นมาเติมตรงนี้ฮะ แต่ว่า ไรเว่นน่าจะกลับไปแล้วครับ เพราะว่าไม่เห็นนะ แต่ว่าจริงๆคือยังไม่กลับนะ ไปซุ่มเงียบเข้านี่ก่อน กะดักจระเข้ครับ ถ้าเรตันยังต่ออีก wave หนึ่งนี่น่าจะโดนเข้าแน่นอนนะ คู่ล่างก็ยังคงฟาร์มฟาร์มร่วมๆกันต่อไปครับ ไม่มีใครอยากเปิดนะ เพราะว่า ทางด้าน ApexPredator เองก็อยากจะ save เกมนี้ให้แบบสุดๆนะ เพราะว่า ถ้าแพ้คือจบเลยไง เช่นเดียวกับทางด้าน ไฟดับชาบูหมูกระทะผมอยากจะได้เกมสองไปแล้วก็ได้ผ่านเข้ารอบนะ ต่างฝ่ายต่างต้องการเกมนี้ทั้งคู่ และดักแคมป์คนหลงครับ ยังไงฮะ เอาหน้าไปจุ่มปักวอลไปหนึ่งทีครับจ้าเอครับ แผนแตกฮะ mission abort ครับ เลนล่างมันจะมีการเดินมาเพื่อโซนกัน แต่ว่าลึกไปครับ ไม่สามารถจะเข้าได้ยกเว้นว่าจะ dive turret หรือเปล่าเอ่ยพยายาม auto attack auto attack Ranger focus ครับ และโดน turret ตีไปหนึ่งครั้งจาทูซัฟเฟอร์พยายามจะยิงอยู่แต่ว่า mana หมดนะ ส่วนจันน่าเลือดไม่พอ fight ครับเลยตัดสินใจถอยดีกว่า เพราะว่ากลัว Enchanted Crystal Arrow เข้าหัวนะ อาจจะตายทันทีเลยก็ได้ครับ พอแอชเองก็แรงนะแล้วตรงนี้ครับ น่าจะได้ turret ไปอีกหน่อยนึงนะ เลือด ก็คง recall กลับไปเติมของกันทั้งคู่นะฮะ ทางด้านของโซอี้ครับ ขึ้นมาเป็นทางด้านของ Luden Tempest ฮะจินก็ขึ้นมาเป็นทางด้านของ Gale Force นะ ส่วนแอชขึ้นมาเป็น Immortal Shield Bow นะครับ จันน่าเองก็เดินมาเติม fight ตรงนี้ฮะ อยากจะเข้าไซรัสนะ แต่ว่าค่อนข้างยากด้วย น่าจะเป็นจังหวะ team fight มากกว่าที่เราจะได้เห็นกัน kill เกิดขึ้นนะ ส่วนเซจูนี่ฮะเดินมาตรงนี้และเอาครับ หลงหรือเปล่าครับ โดนขโมย Glacial Prison มา Enchanted Arrow เข้าหัวไปหนึ่งทีฮะเทตันเข้าไป Slice and Dice และค้ำไฟอยู่แฮมมอกพยายามจะเก็บเฟียสให้ได้ และสุดท้ายครับเป็นวาลชมีที่แฟดมายิงไปได้ เค เอส เอส อีฟลินต้องถอยออกมาตรงนี้มีฮาร์ลิงเกลขัดจังหวะการ initiate ไปได้สวยงามนะทำให้จบ fight ฮะแลกกันเอ้ยไม่ใช่แลกนี้ได้ไปแค่หนึ่งตัวนะ จากทางด้านของ ApexPredator ครับ แต่ว่าก็เป็น timing ที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่หรือเปล่าครับ ไรเวนของโวโดพยายามจะเข้ามาปั่นป่วนก่อกวนให้ได้ครับ แต่ว่าดูเหมือนว่าเมโลนิตี้และอีดิซินแบ็กพยายามจะไล่ออกไปนะ เอาครับ ยังมี ultimate อยู่นะ สามารถ trade ได้และเข้าไปซันนัทเดเพเดเตอร์ครับ ปาดคูริมิกไปหนึ่งทีและปุ๊บบาบโดนสมัยแย่งไปได้และอุ้ย burst ทางด้านแฮมม็อกหายไปฮะยังไงต่อครับ ของก็เดินพอกขึ้นมาแล้ว แต่ว่าผองเพื่อนมาเติมเรื่องนี้แฟดเข้าไปปุ๊บบับ combo หนึ่งสองสามโดน stun แล้วสุดท้ายว่าเอสมีคิวไปฮะ โอ้โห เกือบได้ตรงนี้จิน Curtain Call มาแต่ว่าเฟียสครับ ตัวบังมังกรไว้ฮะ ไม่ให้ผ่านไป trade object กับ object ครับ เมื่อกี้ไรเว่นเกือบได้ทางด้านแอชไปได้หนึ่งตัวนะ แต่ว่า โดนยิงแตกไปก่อนครับโอ้แล้ว recall เหยียบบอร์ดอย่างนี้ครับบรึบครับโดนแน่นอนฮะ ยิงหนึ่งสอง Curtain Call มาหนึ่งที่หนึ่งสองสามและนัดสี่ไม่โดนครับผมหลบได้สวยงามฮะ side step นี้ สิบเจ็ด นาทีครับผมการเงินไม่ห่างกันเท่าไหร่ฮะ หนึ่งพันสี่ร้อย โกที่เกิดขึ้นครับเลนบน turret แตกไปนะสำหรับทางด้านของทีมชาบูนะแต่ว่าตรงนี้เอ็นชาร์เตอร์เข้าหน้ามาต้องกดเพลงทันทีแฮมมอก Devastating Charge โดนฮาร์ลิงเกลขัดไปหนึ่งวันแล้วเตะไปแต่ว่าพอ damage follow up มันไม่ทันแล้วเพราะแอชยังอยู่ไกลมากครับ โอ้ เสียดายครับ ทางด้านไซลาสได้มาเป็นทางด้านของเรนไดแองกฤษครับ แล้วก็ฮิคริมก็มาเป็น Trinity Force นะ เรกตันก็ขึ้นมาเป็นทางด้านของ Divine Sunderer ครับ แล้วก็ไรเวนก็คงไปที่อะไรนะ Iron Spy Wisp ก็คงไปที่กอริงเกอร์ป่ะ ไม่แน่ใจนะ เซจูนี่ก็คงไปจบที่เอ่อ Sunfire Aegis นะครับ ก็คงจะเหลือแต่ support ที่ยังไม่ได้ magic item กัน แต่ก็คงได้เร็วๆนี้แหละ คาม่าเองก็คงมองคงไปที่เอ่อ Imperial Mandate นะ คิดว่าคิดว่า ตรงนี้ก็พยายามยิงครับแต่แล้วเมื่อกี้ครับจะเห็นได้ว่าพอจังหวะที่แอชได้ยิงครับเนี่ยนะฮะ spike ช่วงเลเวลสิบที่ผมพูดไว้ต้นเกมครับ กับไอเทมที่ออกมาเป็น magic item หนึ่งชิ้นนะ ว่าเขาสามารถรีด damage ในช่วงของกลางเกมได้เป็นอย่างดีครับ
No sin without witness.
ตีสแกนมาฮะเห็นวอร์ดในเลนครับหาหลืบในการจะดักคนหลงฮะ แต่ว่ายากไปครับ ต่างฝ่ายต่างมารอตรงกลางแล้วตรงนี้ครับ summon Rift Herald มาเพราะว่าเวลามันจะหมดครับ เลยต้องรีบฮะ แต่ว่า Rift จะได้หกหรือเปล่านั้นอีกเรื่องครับ เพราะว่าอยู่ไกล turret มากเหลือเกินฮะ Enchanted Crystal ไปน้ำกะทิไม่ต้องครับ ลอดช่องมาเองนะ อืม เกือบได้นะ ถ้าเมื่อกี้ไม่แหวกออกจากการนี้น่าจะโดนครับ แล้วตรงนี้เป็นการเปิด fight โดยทางด้านไรเว่นที่เข้าไปหนึ่ง วี สองทำกลางรองเท้าและแฮกแฮมมอกตัวแตกไปก่อน ส่วนไรเว่นนะ double kill มาได้เพราะว่าผองเพื่อนมาตามมันเมโลนิตี้ที่อยู่หน้าสุดตรงนี้ครับ อาจจะต้องถอยมาและไม่โดนทางด้านของเดลี่ฟูอิชนะ แต่ว่าโดนทางด้านของเคอร์เรนคอลนัดไปนัดสองแล้วนัดสี่ไม่โดนหลบไปได้อย่างไรฮะแดดฮิตบ็อกซ์นะครับ กลายเป็น timing ที่ทางด้านไลฟ์เอ้ยไฟดับชาบูหมูกระทะจะได้ดันกลับมาและ hijack ไปนะสำหรับทางด้านปีพล เอาเกเชีย วิชั่นไปครับ
Blue team's turret has been destroyed.
นะเรียบร้อยฮะ ได้ turret ไปอีกหนึ่งอันนะสำหรับทางด้านไฟดับชาบูหมูกระทะครับผมปีพลพยายามจะ cancel การ recall และ engage เข้าไปจากเกเชียวิชั่นแอปคอนและแอปแดกมาแต่ว่าไรเว่นเหมือนจะ burst สวนไปได้หรือเปล่า และเป็น shutdown จากทางด้านของแอชไปส่วนทางด้านของไรเว่นก็ burst สวนมาเมื่อกี้ตายเช่นกันครับไงต่อ teleport เติมลงมา จากทางด้านเรตันครับ ลงมาแยก fight ก่อนนะนี่ฮะแล้วไรเว่นได้เป็นกอดิงเกอร์เรียบร้อยนะครับ ตามระเบียบฮะเซจูนี่ก็หลังจากกรอมเสร็จก็คงกลับไปน่าจะได้ทางด้าน Sunfire Aegis แล้วผมว่าตังน่าจะใกล้ถึงแล้ว โอเค ใช่จริงด้วย ส่วนทางด้านของจันน่าก็ขึ้นมาเป็นทางด้านเอ่อ Imperial Mandate ครับผม Mandate นะเฮคาริมตอนนี้ก็ขึ้นเลเวลสิบเอ็ดแล้วฮะ เช่นเดียวกับเซจูนี่นะ เป็น ulti ที่เลเวลสองครับ แล้วถ้าเป็นอย่างนี้ต่อไปฮะกลายเป็นว่า spike ของทางด้าน ApexPredator ครับจะเริ่มมานะฮะเพราะว่าช่วงกลางเกมเขาจะค่อนข้าง strong ครับ แต่ว่าถ้าเลยช่วงกลางเกมไปแล้วไลท์อ่าไม่ใช่ดิไลท์อ่าทางด้านของไฟดับชาบูหมูกระทะผมน่าจะเริ่ม comeback ได้บ้างครับผมเพราะว่าเรกตันน่าจะเริ่ม drop ลงไปฮะโอ้และมังกรตัวที่สามกำลังจะเกิดไอ้มังกรตัวที่สี่กำลังจะเกิดขึ้นครับยังไงครับต่างฝ่ายต่างมาโซนนะเรกตันก็ทำ wave ดันกลับอยู่ส่วนด้านบนครับ wave โดนดันนะทำให้เป็น timing ที่ไฟดับชาบูหมูกระทะเหมือนจะต้องเล่น fight สี่ วี ห้า ครับผมเพื่อรอให้ไรเว่น teleport เติมลงมาแต่ว่าเฟียสเปิดมังกรไปแล้วครับมีทางด้านอีทิซินเดอะแบ็คครับมาค้ำ fight ตรงนี้ครับดูภาพมุมสูงขึ้นไปนี่เอ็นเชเทลปักไปที่หัวจริงต้องกด cleanse ทันที teleport เติมมาจากทางไรเว่นมีทางด้านเฟียสไปค้ำไว้แต่เริ่มจะไม่ไหวครับเพราะว่า damage นะเกเชพิซันแช่แฮมหมอกไปและไรเว่นเข้าไปขวางไว้สุดท้ายเป็นไรเว่นเก็บมังกรไปได้แล้ว fight นี้ฮะกลายไปเฮคาริมิโตแต่คนแรกอีทิซินเดอะแบ็คขึ้นไปค้ำไว้ด้วยโดมินัสแต่ว่าเหมือนพลัง damage จากไรเว่นมันจะเหลือล้นอะไรเพียงนี้ครับและสุดท้ายเป็น ace ในนาทีที่ยี่สิบสองและ triple kill ของไรเว่นครับอะโวคาโดฮะโอ้โห fight นี้มันอะไรกันครับนี่เราไปดู fight เมื่อกี้กันอีกครั้งหนึ่งดีกว่าฮะเนี่ยครับช็อตที่ Enchanted Shield มาสวยนะ และเคนกดแทบจะทันทีฮะหลังจากนั้นเป็นกลายเป็นว่าเฟียสเข้าไปค้ำไว้เพื่อไล่รอให้ไรเว่นลงมาข้างหลังโนปิยพลกับทางด้านของอ่า Why Always Me ครับยังไม่มานะยังไม่ damage มันยังไม่เข้าเลยแหละแล้วจำให้จังหวะนี้ฮะคือกำลังจะถึงแล้วนะแต่ว่า damage สุดท้ายไปเป็นทางด้านของไรเว่นที่เก็บได้เฉยครับเราต้องชมจังหวะนี้ฮะคือมอนซูนของจันน่าครับผม heal ให้ทางด้านของเนตันเลือดขึ้นมาและนี่ฮะช็อตนี้ครับไรเว่นที่พยายามจะฝ่าแนวล้วงนี้ไม่ให้แล้วอ๋อนี่ฮะแอชไปโดนทางด้านของซีปีทับเบิลครับและแฟดมาจากทางด้านไรเว่นครับนี่ครับตัวแตกคาที่เลยฮะเรียบร้อยฮะกลายเป็น fight ที่ดูเหมือนว่าทางด้านของไฟดับชาบูหมูกระทะจะทำได้ดีกว่าครับผมแล้วประเด็นคือเป็นมังกรไฟด้วยฮะ amp damage ขึ้นไปอีกด้วยเอาครับทางด้านของ ApexPredator ฮะจะทำยังไงครับอุ้ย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 พยายามจะ Devastating Charge เข้ามามี teleport มาจากทางด้านไซรัสแต่เหมือนจะเอาคนละตัวและเอ้าเฮคาริมครับตัวแตกไปฮะ และเปียพลครับเหมือนจะเลี้ยวผิดที่ครับหลังจากที่เลี้ยวไปหาจันนาตรงนี้ต้องขโมยเอาเกเชียพิซันมาไว้ก่อนฮะเพื่อรอ fight แต่ว่าเหมือนจะมีคนมาจับลงเอ็นชัยเตโชโลไปแล้ววายออเวสมีต้องจ่ายแฟตหนีออกมาในจังหวะแรกยิง slow ไปหนึ่งจังหวะไล่แน่นอนไล่แน่นอนไล่ไปเรื่อยๆครับพยายามไขไขไขและสุดท้ายไม่ไหวฮะโดนพลัง damage ถาโถมเข้าใส่ครับ เอาครับ เหมือนจะเป็น miscommunication กันระหว่างทางด้านของไซรัสและเฮคริมฮะ ไล่คนละตัวครับจริงๆผมมองว่าก็ไม่เชิง miscommunication หรอกแต่ว่าคิดว่า damage น่าจะกะ damage พลาดนี่แหละ คิดว่าเพื่อนคงปิด damage ทันนะ แต่ว่า กลายเป็นว่าพลาดไปครับ สิบสี่ต่อห้า ยี่สิบสี่นาทีการเงินทิ้งห่างไปเป็น สี่พันเจ็ดร้อย โกนะครับ ทางด้านของคาม่าเหมือนจะเลือกขึ้นมาเป็นทางด้านของมิคาเอลคูซิเบิลเลยครับเพื่อลบสถานะ ซี ซี ให้เพื่อนร่วมทีม แอชเองก็ขึ้นมาเป็นทางด้านของรูรันเฮอริเคนนะ ยิงสามแฉกครับส่วนทางด้านของจินขึ้นมาเป็นเดอะคอลเลกเตอร์ครับ fight ถัดไปน่าจะเป็น fight บารอนชอนะผมมองว่าเพราะว่า spike ของทางด้าน ApexPredator ผมเริ่มจะใกล้ drop แล้วเพราะว่าเลย mid game แล้วนะ ตอนนี้ mid game เขาจะเข้าสู่แล้ว Enchanted Crystal โลไปพร้อมกับ Glacial Prison ที่ขโมยมาครับผมหลบได้ทั้งสอง skill นะสำหรับทางด้านจันหน้าของแตงโมฮะ เพราะว่าเป็นจุดที่มา Space Create ให้กับทางด้านเพื่อนร่วมทีมมาเอาบารอนชอและแฮมหมอกอยากจะเข้าไปด้วย Onslaught Shadow แต่ว่าบารอนชอยังไม่เฉียดตายฮะทำให้ตัวเองเสียชีวิตไปและปีพลครับน่าจะต้องแตกไปด้วยซีพีทับเบิลครับมี Curtain Call มากลางไล่วาออซีมีและนัดสี่เข้าหัวครับแอชตัวระเบิดนะเมโลนิตี้พยายามจะดับเบิลยูขึงไรเว่นไว้แต่ไรเว่นบอกเลยว่าขึงแล้วไงขึงแล้วไง ยังไม่ตึงอ่ะมันไหวอยู่นี่ฮะมีการ ค้ำ turret ไว้ให้นิดนึงแล้วบารอนชอครับ ดัน wave มาเอ้ย buff บัน buff บารอนชอดัน wave มาในจังหวะนี้ครับบอกเลยว่าน่าจะ ถึง turret Nexus นะเพราะว่า อีกสิบกว่าวิกว่าจะเกิดขึ้นมากันทันครับ ไปครับตีบ้านฮะชัยชนะรออยู่แค่เอื้อมครับก้าวขาขึ้นไปแล้วหนึ่งขาขาที่สองกำลังจะก้าวขึ้นมาแล้วผมเฟียสขึ้นไปเกเช่พิซันขวางเอาไว้และเหมือนทุกคนจะยังไม่อยากตีบ้านนะครับขอตีคนก่อนกันจันนากดมนซูนให้กำลังใจเพื่อนอีกหนึ่งทีและเรียบร้อยครับชัยชนะตกเป็นของทางด้านไฟดับชาบูหมูกระทะครับผมผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศไปฮะ เรียกได้ว่าพลัง comp ที่ทางด้านของทีม ApexPredator Draft มา เหมือนจะจุดไม่ติดครับผม เพราะว่า เรตันเองก็ต้นเกมมันก็คือโดนไปพอสมควรนะ แต่ว่าเฮคาริมกับไซรัสครับผมไม่สามารถ snowball ได้เลยคือ กลายเป็นว่าไม่มีคนที่จะเข้าไปล้วงจินหรือว่า burst ทางด้านของโซอี้ให้ตายก่อนนะ แล้วแอชเองก็ไม่ไม่ไม่ได้มีคนโซนให้ยิงฟรีแบบทางด้านของแอชคามาจากของเอ่อไฟดับชาบูแล้วในเกมแรกนะ กลายเป็นว่าไรเว่นที่ snowball ครับ สร้างปัญหาและความปั่นป่วนให้กับทางด้านทีมอ่า ApexPredator ได้ดีกว่าครับ เรียบร้อยฮะ จบกันไปกับคู่นี้แมตช์นี้เดี๋ยวเจอกันคู่หน้าผม สักครู่ฮะ